สวัสดีค่ะ คลิปนี้แชร์กันในเรื่องของการอบไข่จิ้งโกร่งนะคะ เนื่องจากหลาย ๆ ท่านเนี่ยยังเป็นมือใหม่ แล้วก็เข้ามาสนใจในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งโกร่ง แมลงแต่ละชนิดมีวิธีอบคล้าย ๆ กันนะอบเหมือนจิ้งหรีดอบเหมือนไข่สดิ้งเหมือนกันเลย ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าอากาศช่วงนั้นมันเป็นยังไง เนื่องจากว่าไข่มันต้องมีความอุ่นไปกระตุ้นที่พอดี ไม่ร้อนไป ไม่หนาวไป นะไข่ถึงจะฟัก โดยปกติไข่จิ้งโกร่งเท่าที่ได้สังเกตจะฟักช้ากว่าไข่จิ้งหรีดไปประมาณ 2-3 วันนะคะปกติจิ้งหรีดฟักอยู่ที่ 7-8 วัน จิ้งโกร่งก็อยู่ประมาณราวๆ 10-12 วัน ถึงจะเริ่มฟักเนาะทีนี้ในเรื่องของอากาศมีส่วนอย่างมาก ช่วงนี้จะเป็นหน้าหนาว พออากาศหนาวเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยความอุ่นที่จะไปกระตุ้นให้ไข่ฟักเนี่ย ก็จะน้อยลง ไข่เราก็จะฟักช้าหรือบางทีก็อาจจะฝ่อ นะฉะนั้นต้องให้ระวังนะอุปกรณ์ในการฟักไข่หน้าหนาวที่น้านิดใช้แล้วก็ทำง่ายๆหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของถุงที่ใช้ เวลาเราลองไข่เราลองใส่ถาดเนาะลองเสร็จแล้วให้เราเปลี่ยนมาใส่ในถุงกระสอบ ซึ่งควรที่จะเป็นถุงกระสอบนิ่ม ถุงกระสอบนิ่มเนี่ยมันจะทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่ทำให้ไข่ขึ้นราง่ายเนาะไข่ขึ้นรานี่ก็ทำให้ไข่เราเสียได้ ฉะนั้นให้ใช้เป็นถุงกระสอบนิ่ม เช่น ถุงกระสอบน้ำแข็ง หรือถุงกระสอบที่เราใส่ข้าวเนี่ยแต่เป็นถุงขาว หาซื้อได้ทั่วไปค่ะ ถามเขาว่าถุงนิ่มมีไหม เนี่ยจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของผ้า ใช้เป็นผ้าหนาๆหน่อย ผ้านวม ผ้าห่ม ผ้าขนหนูผืนหนาๆหรือถ้าบางก็ใช้ได้หลายผืนนี่สำหรับหน้าหนาวเนาะย้ำอีกที แล้วก็ในกล่องโฟม มีกล่องโฟมก็ใช้กล่องโฟม ไม่มีกล่องโฟมใช้อะไรดี ใช้เป็นถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งยังไม่มีก็ใช้เป็น กล่องกระดาษเรานี่แหละ นะวิธีง่ายๆก็คือให้เอา ผ้าห่อถุงไข่จากนั้นใส่ในลังโฟมนะคะแต่ขั้นตอนสำคัญก็คือให้เพื่อนๆคอยใช้มือเราเนี่ยคนไข่ค่ะเขาเรียกว่าการกลับไข่ ทุกๆวันนะวันละครั้งคนไข่คุยรังไข่ที่จับเป็นก้อนเกี่ยวจากกัน ทำแบบนี้ทุกวันจนกว่าจะฟักนะคะแล้วก็วางไว้ในกล่องตามเดิมแบบนี้หรือจะใช้เป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งคลุมบนกล่องเราอีกทีก็ได้นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะเพื่อนอันนี้เริ่มจะเป็นหวัด ทีนี้ขั้นตอนต่อไป ในเรื่องของการ ดูเม็ดไข่เนื่องจากว่าอากาศเย็นเพราะอากาศเย็นบางทีมันไม่ฟักตามที่เรากำหนดนะเช่นเรากำหนดลองไข่วันที่1มันควรฟักวันที่10หรือมันควรฟักวันที่7แต่ถึงเวลาถึงวันละมันยังไม่ฟัก อย่าเพิ่งไปตกใจอ่ะเป็นปกติเนื่องจากอากาศเย็นมันจะเป็นแบบนี้ให้เพื่อนสังเกตเม็ดไข่นะคะถ้าเม็ดไข่สีดำสนิทเลยเนี่ยแสดงว่าเสียไข่ไม่ฟักแน่นอนทิ้งไปเลยแต่ถ้าเม็ดไข่ยังเป็นสีขาวหรือสีใสๆอมเหลืองๆ เนี่ย เราบีบมือเนี่ยเราใช้มือเราบีบเนี่ยมันแตกแล้วมีน้ำซึมเนี่ยไข่ดีนะคะอบต่อ นี่คือการอบไข่แบบง่ายๆในช่วงหน้าหนาวหรือหน้าฝนใช้ได้นะคะ แต่หน้าร้อนอย่าไปใช้วิธีนี้ เนื่องจากหน้าร้อนโดยปกติมันก็ร้อนอยู่แล้วเนาะ เราใช้แค่ผ้าคลุมเนี่ยมันก็ใช้ได้แล้วอุณหภูมิพอดีเลย แต่ถ้าเพื่อนๆมาใส่ในกล่องโฟมเหมือนใส่ในหน้าหนาวแบบเนี้ย มันจะทำให้ไข่ร้อนเกินแล้วกลายเป็นไข่สุกไปเลย เพราะไข่สุกเนี่ยมันก็จะฟักไม่ดีหรือไม่ฟักเลยนะคะ ฉะนั้นการอบไข่แต่ละฤดูวิธีจะต่างกันออกไป แต่คงเดิมก็คือให้เราใช้เป็นถุงกระสอบนิ่ม มันจะระบายอากาศได้ดี แล้วก็ใช้ผ้าคลุม เพราะมันจะรักษาความชื้นที่พอเหมาะ ปุ๋ยเรามันไม่แห้งไปนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามาช่องทางส่วนตัวน้านิดได้ ไม่ว่าจะเป็นแชทใน Facebook หรือ แอด ID Line นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line หวังว่าทุกๆท่านจะมีความเข้าใจในเรื่องของการอบไข่มากขึ้นนะคะ